สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายครับผมมื้อนี้เฒ่าแก่ซื้อ กุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้อง นี่กุ้งตัวใหญ่กับปลานะครับปลา นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆครับผม เฒ่าแก่ก็บอกบ่าวหนองคายว่าเฮ็ดต้มยำให้แน่ว่าซั่นสิกินข้าวแลงว่าซั่นมื้อนั้นเชฟเป็นคนเฮ็ดให้นะครับเนาะเชฟต้นเราเฮ็ดให้นะครับมื้อนี้ก็เลยเชฟต้นบ่ว่างครับบ่าวหนองคายก็เลยมาจัดให้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิ เฮ็ดเมนูแต่ต้มยำครับพี่น้องเฒ่าแก่ว่าอยากกินข้าวแลงครับต้มยำว่าซั่น ก็เลยบ่าวหนองคายก็เลยมาเฮ็ดให้นะครับเนาะ ง่ายๆครับเมนูต้มยำง่ายๆครับ นะครับเนาะก็มาหั่นปลาหั่นกุ้งนะครับพี่น้อง กับข้าวแลงเราแต่ว่าบ่าวหนองคายกินข้าวแล้วครับผม ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดเมนูให้เฒ่าแก่นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายก็สิถ่ายเบิ่งครับ เราอยากกินต้มยำว่าซั่นมื้อนั้นติดใจว่าซั่น ก็เลยจัดให้อีกมื้อหนึ่งครับ ครับผมกุ้งตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งครับกุ้ง ผ่าหลังคือเก่าครับ กุ้งครับ กุ้งผ่าหลังครับพี่น้อง กุ้งผ่าหลังครับ มื้อนี้ขอบ่ใส่ถุงมือนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ย่านมีดเข้ามือครับ ครับผมกุ้งนี่บ่าวหนองคายก็สิผ่าหลังนะครับ เพื่อความสวยงามนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็สิมีอันนักร้องอยู่ข้างนอกแน่นะครับเนาะ นักร้องเสียงดังในจักหน่อยแอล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 แน่ครับ อันช่วงนี้นักร้องเสียงดังบ่ค่อยกินหัวอาหารนะครับเนาะอย่ากินแต่กับข้าวน้ำข้นพี่น้องเอ้ย ก็สิเสียงดังแน่จักหน่อยครับ นี่แหละครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับผม วันนี้เป็นฝีมือของบ่าวหนองคายเองนะพี่น้อง จัดให้ครับเฒ่าแก่เราต้องการเบิ่งผักครับ เราไปจัดมาให้ครับพี่น้อง นี่ก็อยู่กับอันบ่าวพิโลกคือเก่าครับ ติดใจเมนูต้มยำมาสั่นมื้อนี้ ก็เลยเอาเดี๋ยวผมจัดให้ครับว่าซั่นเชฟต้นบ่ว่างว่าซั่นผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมเฮ็ดให้ก็ได้ครับว่า เชฟต้นมันยากเวียกนะครับมื้อนี้เนาะ นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ค่ำแล้วล่ะครับ ก็เลย เราบอกค่ำโพดพี่น้องว่าสิจัดให้หลายเมนูอยู่ครับเราก็อยากได้ตำบักหุ่งอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้จัดให้ครับมื้อนี้ก็จัดเมนู บ้านๆให้ครับ ว่าอยากกินต้มยำมาซั่นจัดให้ครับ แล้วก็บ้านนี้เขากินได้แต่กุ้งนะครับเด้อ บางคนก็ถือครับ กินได้แต่กุ้ง ปลาหมึกบ่กิน บางคนก็กินครับ กินซุอย่าง ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าหมูนี่เขาบ่กินนะครับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางคนถ้าเขาบ่ถือหลายครับ บางคนบ่ถือเลยนี่ก็บ่กินครับ แต่พวกที่ถือบ้างบ่ถือบ้างก็สิยกเว้นหมูนะครับเนาะ สิบ่กินหมูนะครับ แต่เนื้ออื่นก็กินคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้บ่แม่นเชฟครับผม เป็นพ่อครัวธรรมดาครับ พ่อครัวบ้านๆ ครับ นี่ครับ ผ่าหลังให้มันสีสันสวยงามนะครับเนาะ กุ้งตัวใหญ่ครับ สะออนกุ้งตัวใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ผ่าหลังว่าพี่โลก ผ่าหลังครับ สีสันสวยงามครับ หางนี่สิบ่เอาออกนะพี่น้อง เวลากินนะ หยิบให้ หยิบกัดกินนี่นะพี่น้อง มันสิง่ายนะครับเนาะ มันก็จะสีสันสวยงามเลยจังหน่อยพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดข้าวแลงสู่นายจ้างกินอีกแล้ว ติดใจครับ หลังจากเชฟต้นจัดให้ครับผม วันนี้ก็เลยขอมาอีกครับ กำลังว่าสิพากันนอนนะครับ ว่าเฮ็ดงานหนักมื้อนี้ครับ เลยจัดมาให้ซะเมนูอันหนึ่งครับผม เมนูจัดจ้านเนาะ บ่าววิโรจน์คือเงียบแท้ บ่าววิโรจน์เว้านำแหน่ โอ้ย เว้าผู้เดียวหลาย นายป่วยบ่หรือจั่งใด เป็นไข้ใจบ่
คือเป็นไข้ครับ
บอกข่าวดีพี่น้องบ่ บ่าววิโรจน์สิให้บ่าวหนองคายบอกข่าวดีพี่น้องบ่
อ๋อ
ฮะ โอ้ บ่าววิโรจน์ยังรับบ่ได้อยู่เด้อพี่น้อง บ่าวหนองคายว่าสิบอกข่าวดีออกคลิป บ่าววิโรจน์ยังทำใจบ่ได้ว่าซั่น ยังบ่ทันอยากให้เปิดเผยว่าซั่นครับ ยังบ่ทันได้อยากให้บอกว่าซั่น โอ้ย บ่าววิโรจน์เสียใจแฮงพี่น้อง จั่งใดบ่าวหนองคายก็ฮักคือเก่าล่ะครับ น้องนุ่งก็ได้ครับผม บ่าววิโรจน์บ่ทันอยากออกสื่อว่าซั่น เสียใจแฮงว่าซั่น เอาพี่น้อง ว่าสิถอดรูปเงาะเมื่อวานล่ะครับ ยังบ่ทันได้ถอดรูปเงาะอยู่พี่น้อง ผมยาวแล้วครับ สังทองบ่ทันได้ถอดรูปเงาะครับ น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสังทองก็ได้ถอดรูปเงาะแล้วครับ ใส่มาโดนแล้วครับ รูปเงาะ 5 ปีกว่าแล้วครับ คือสิเป็นมื้ออื่นนี่แหละครับ สิไปถอดรูปเงาะออกแล้วครับ สิได้กลับบ้านกลับเมืองไปหาน้องรจนาแล้ว จากบ้านจากเมืองมาโดนแล้วพี่น้อง สิได้ไปถอดรูปเงาะออกแล้วครับ เอาครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายเสร็จแล้ว เดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปเบิ่งใส่หม้อพี่น้องเนาะ บ่าวหนองคายตั้งหม้อไว้โดนแล้วครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในหม้อนะพี่น้อง ไปครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
เอาละครับ เอากุ้งใส่เลยนะพี่น้อง โอ้ กุ้งโตๆครับใส่ครับ หม้อเดือดๆครับผม กุ้งใส่ปลาใส่ครับ โอ้โห โอเคครับ นี่แหละครับ ต้มยำครับ สูตรเชฟบอลมาแล้วครับอ๋อไม่ใช่ นี่แหละครับผม ต้มยำนะครับ สูตรบ่าวหนองคายนะครับ ใส่หอมลงไปครับ โรยหน้าเข้าไปครับผม ตามด้วยพริกครับ เท่าแก่กินได้หรือไม่ได้ก็ต้องล้นนะครับ ของแท้แน่นอน ต้มยำแน่นอนครับ เดี๋ยวก็รู้ว่ายำหรือไม่ยำครับเท่าแก่ร้องแน่นอนครับ สีสันจัดจ้านเหลือเกินครับ ต้มยำบ่าวหนองคาย ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ 2 เมนูครับผม เมนูนี่ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะ เมนูนี่ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ส้มตำนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าอย่าใส่พริกหลายนะครับ เพิ่นย้านมันเผ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ส้มตำครับ นี่เมนูหนึ่งครับ นี่เมนูพิเศษนะครับเนาะ เอาครับ ลุ้นพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม พาม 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 นี่แหละครับผม ต้มยำกุ้งนะครับเนาะ เพิ่นคิดฮอดต้มยำกุ้งมื้อนั้นเชฟเฮ็ดให้นะครับ มื้อนี้เชฟบ่ว่างเลยก็เป็นบ่าวหนองคายนะครับ จัดเองนะครับมื้อนี้ แซ่บคือกันพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเราสิว่าแซ่บบ่ครับ นี่ครับ ต้มยำกุ้งบ่าวหนองคายนะครับ เพิ่นก็ซื้อกุ้งมาให้กับปลา แล้วก็ซื้อผักซื้อหยังมาให้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีนี่บักหุ่ง เพิ่นว่าขอเมนูพิเศษแหน่ว่าซั่น อันสลัดพาพายาแหน่ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ก็บ้านพี่โลกซิมแล้วว่าผ่านว่าซั่น นี่ครับผม เดี๋ยว ครับผม นี่แหละครับ สองเมนูนะครับ บ่าวหนองคายจัดให้มื้อนี้เถ้าแก่เนาะครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนเพิ่นมาเอานะครับ ถ้าเพิ่นมีเวลาว่าง บ่าวหนองคายก็อาจสิบอกให้เพิ่นถ่ายให้นะครับเนาะ ว่ากินแซ่บบ่แซ่บเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายก็สิขอจบไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เมนูที่บ่าวหนองคายเตรียมไว้ให้เพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ย หอมพี่น้องหิวเข่าครับแต่ว่าอิ่มไปแล้วครับแต่ว่าได้กลิ่นหอมๆหิวคือเก่าครับ บ่าวหนองคายกับซีล่ำล่าไปซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ มาฮูโรบะ มาก็
הוא תגיד, אני 10 דקות הולך, הוא הלך, תביא baby army. אתה מבין? הוא תביא baby army פה. הוא לא בא.
ข้าม เด้
คุณก้าบลาบาย
มาพยาไหม
פפאיה.
เออ
וואו, טום ים.
นี่ปะพยา
מי זה סיר זה?
อันนี้เลย
אני תביא אותו עוד פעם.
เ
בון, תודה, בון.
กินไปตัวเดียว
ขอบคุณครับ לבית,
ไล่ละตู
אוכל תאילנד טוב מאוד. טוב מאוד.
เนี่ยเล็กกว่าใบนะครับ
מה זה זה? זהו, וואי וואי.
เกณฑ์คนละยง
אולי דור זה בא, עושה ככה. ביי ביי, לילה טוב.
บายบายไล่ละตู
מי עבודה טוב ים?
บาย
הוא?
บาย
ביי, בון, תודה, בון.
บาย ไป เอาครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับส่งอาหารถึงมืออันลูกค้าแล้วพี่น้องถึงมือนายจ้างนะครับกสิล่ำล่าไปแล้วพี่น้องมืดค่ำแล้วครับได้เวลาพักผ่อนครับมื้อนี้ก็เฮ็ดเมนูอันต้มยำกุ้งแล้วก็ปลา แล้วก็ ตำบักหุ่งครับผมสลัดพะพยาว่าซั่นอาจสิบ่ได้ทายอิหยังให้มากมายเนาะครับเนาะก็วุ่นวายมันค่ำแล้วครับกับบ่าวหนองคายก็ขอลาไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ